สบายตัวเนาะสบายตัวเนาะอาบน้ำเย็นเย็น โอ้ ย พรุ่งนี้ให้ป๊าป๊าอาบให้เลย แล้วก็ล้างเอาฟองออกนะ
ครับ
ถ้าน้ำแรกที่สระผมมันมีฟองเยอะก็ให้เปลี่ยนน้ำนะคะแต่ถ้าฟองไม่เยอะก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็เช็ดผม ให้แห้ง ซับๆเช็ดๆนะคะ
โอ้โหดิ้น ต้องทำแบบพี่แล้วแหละ
ป๊าป๊าเขาดูดิ
<laughs> ถ้าทำทั้งตัวน่าจะ ดิ้น
ดิน
ขา
ต้องทีละส่วน
ต้องห่อไว้ใช่ อ่ะเสร็จแล้วเราจะลงทั้งตัว
ครับ
ถอดทุกอย่างออกทั้งหมดนะคะเพิ่งเจาะเลือดมา
อ๋อเพิ่งถอดเสื้อ
<laughs> ถอดแพมเพิร์สออกนะคะ แพมเพิร์สยังไม่อึไม่ฉี่ใส่ซ้ำได้ฉี่นิดนึงก็ใช้ได้นะคะ
ครับ
เก็บไว้
เกาหน้าเกาหน้า
แล้วก็ถอดเสื้อออกนะคะ ถอดเสื้อออกกัน
ดิ้นดิ้นดิ้น
<laughs> รู้ว่าจะอาบน้ำไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
อ่ะพี่มาเอาพลาสเตอร์เอาโดเรมอนออกก่อนนะคะโอ้
อ๋อเพิ่งเจาะเลือดมา
ย เพิ่งเจาะเลือดมาอ่ะเราจะลงอาบทั้งตัวนะคะวิธีการก็คือเอามือข้างซ้ายนะคะ
เออ
อ้อมไปด้านหลัง
อ้อม
มือที่เราไม่ถนัดนะคะแล้วก็นิ้วโป้งอยู่บนหัวไหล่นะคะ
ครับ
สี่นิ้วไว้ใต้รักแร้แบบนี้
ครับ
จับมือข้างหนึ่งจับขายกขึ้น อึ๊บ
อืม
เสร็จแล้วก็วางเขานะคะเอาก้นวางก่อน โอเค
เออ
หนาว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  แล้วก็เอาผ้าซับน้ำเช็ดเขาเลย
เออ
หรืออาจจะกดน้ำก็ได้ค่ะกดน้ำ
ครับ
ไม่เปียกหมดนะ
เสียงดีมากเลย
เสียงดีเสียงดี เสร็จแล้วเราก็หยิบเลยนะคะ
ครับ
คอ
ครับ
เน้นคอนะคะรักแร้
อ๋อเน้นคอ
บริเวณนี้ไขจะเยอะนะคะ
ครับ อื ม
โอเคแล้วก็ ขาหนีบเขานะคะขาหนีบ
ครับ อ๋อนี่
ใช่ขาหนีบแล้วก็ล้างเอาฟองออก
ครับ
ไม่ต้องอาบนานนะเด็กเขาสะอาดอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่าเย็นเย็น
เย็นเย็นแล้วอาบด้านหลังนะคะวิธีการเอามือฝั่งตรงข้ามนะคะไว้บนหัวไหล่สีนิ้วไว้ใต้รักแร้มือข้างหลัง อ้อมไปด้านหลังจับพลิกปึ๊บ
อ๋อ
ท่านี้ทำให้ถนัดเลยท่านี้เป็นท่าล้างก้นนะคะ
อ๋อครับ
เราจะล้างก้นเด็กบ่อย
ว่าไงลูก
<laughs>
<laughs>
ฟ้องป๊าป๊าเลยพี่พยาบาลอาบน้ำหน
ตัวแดงแป๊ดเลย ตัวแดูงแป๊ดเลย
เออตัวเด็ก
แล้วก็เน้นก้นนะเพราะว่าเราล้างก้นเขามาตลอดตอนอาบน้ำอาจจะเป็นการเก็บรายละเอียดเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เออ โอ้โห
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 แรงเยอะ
โอเคจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ดิ้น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 
จะเสร็จแล้วโอ้ แล้วก็กลับมาอาบด้านหน้านะเพราะฟองจากด้านหลังมันจะไหลไปนะคะไหลไปข้างหน้าจับเหมือนเดิมนิ้วโป้งบนหัวไหล่ถึงนิ้วปลายรักแร้ชึบ
ครับ อ๋อครับ อันเนี้ยยาก
เออ
ฟองอยู่ข้างหน้าแล้วก็ล้างมือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
อ๋อล้างมือ
เพราะมือเด็กเขาจะเอามือเข้าปากรีบล้างทำความสะอาด
ครับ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 
คร
เสัร็จแล้วก็ยกขึ้น
บ
อึ๊บ เดี๋ยวคุณพ่อเอาผ้าเอาผ้าหน่อยเอาขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูก
แค่นั้นแหละ
เออ เออเจ็บปวด
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
เจ็บปวดเหลือเกิน
หนาวจริงเลย